จีตั้ม
สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ยายพรสิพามาเที่ยวชม ฟาร์มแพะของคุณยายปุ๋ยค่ะ คุณตาจวนกำลังแบกเฟื่องขึ้นไปเอาเอาไปเก็บไว้พุ่นบ่คุณตาจวน
ไฟพี่ละ
ไปยายพรสิพาขึ้นไปเบิ่ง เอาเป็นหยังคือเอาไว้สูงแท้ ยามนั้นเพิ่นสิขึ้นมากินเองบ่
ว่าละ
ฮะ เอาคือเอาอู้ละเอา คือเอาอู้หลานมาไว้ทั้งเทิงเนี่ยมันบ่คายบ่
แต่ก่อนคนอยู่เนาะ
อ๋อแต่ก่อนคนอยู่นี่
แม่น้อย
บ่นึกว่าสิมานอนเลี้ยงแพะอยู่นี่เนาะ
ๆบุรี
ค่ะ นี่เพิ่นตุนเฟื่องไว้เนาะค่ะระวังไฟเด้อตาจวนเด้อ
เออ
<laughs> ระวังไฟเด้อเนี่ยต้อง เฮ็ดแน่นหนาดีบ่ล่ะนี่ขึ้นสั่นคบๆจังซี่
โอ้ยตรงนู้นเนาะ
สิพาข่อยหักซะเด้อ
ว้ายแบกหลายกูนี่
<laughs> คือลั่นสวดๆแนวนี้ นี่ตาจวน ลงไปดีกว่านี่สิพาหักตัวนี้ ค่ะนี่เพิ่นเก็บเฟื่องตุนเฟื่องไว้เนาะค่ะแล้วยายพรสิพาไปเบิ่งน้องแพะ ตอนแรกก็มาจากตัวคุณตาจวน
มาสิบอะไรวะ อยู่หาตัวเลยละ
ตอนแรกก็มาสิบห้าตัว น้องๆออกได้จักตัวแล้วบัดนี้
โอ้ยเพิ่งขายให้ยังมันแบบ ว่ามันสี่สิบห้าสิบ
เอาได้ขายแน่เลยติ
ขายหลายงวดแล้วดิ
เอาเลี้ยงข้าวเดียวนึงคือได้ขายไว้แท้
มันออกปีละสามเที่ยวคนเนาะ
ออกปีละสามเทื่อเทื่อละจักตัวตาจวน
เทียละเทียละตัว
เทื่อละตัวเอาบ่ได้ออกสองตัวสามตัวคือกันบ่
ออกออกออกสองตัวอยู่แต่ว่าซุ่มมันเป็นน้ำแนวมันดิ
เอาเป็นน้ำแนว
อ่า
แนวนี้ได้เทื่อละตัว
ที่ที่ละสองก็เด็กขันแม่เก้ามันได้สอง
โอ้ยคือแพไว้แท้น่ารักเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนยายพรสิพาไปเบิ่งน้องแพะ มึงนู่นล่ะแพะไว้เนาะเพิ่นเอามาเลี้ยงพ่อปีไปเฮือตาจวน ปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งเนาะ เอามาแค่สิบสองตัวนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ได้จักตัวแล้วเนี่ย เป็นเป็นแพะโครงการหลวงแม่นบ่ตาจวน ของ เป็นแพะโครงการหลวงของ กรมปศุสัตว์แม่นบ่ยายจวน นั่นค่ะนี่ ออกออกไว้บ่เพื่อนๆออกน้องไว้บ่ค่ะ นั่นแหละตาหักบ่จ้ะ ดูความน่ารักของน้องแพะ นะคะ อันนี้คืออีกอาชีพหนึ่งเนาะค่ะ ที่ได้รับการส่งเสริมของรัฐบาลแม่นบ่ยายจวน ค่ะ ได้รับการส่งเสริมของรัฐบาลเพิ่นให้ทุน กู้มา ของกรมปศุสัตว์แม่นบ่ยายจวน ค่ะ ของกรมปศุสัตว์เพิ่นให้ทุนมาให้น้องแพะมาแล้วก็ให้มาทำโรงเรือนพร้อมนะคะเพื่อนๆแค่สิบสองตัวแพะไว้เนาะค่ะ อายุ ที่เอามาเนี่ยพันในพ่อปีอยู่ค่ะ อันนี้พ่อพันธุ์มันบ่ยายจวน
พอพันนะบอก
อันนี้พ่อพันธุ์นี่เป็นพ่อแพะตัวผู้เนาะค่ะ อืม นี่คือพ่อพันธุ์ซื้อน้องหยังนี่พ่อพันธุ์นี่
ไอ้คอง
ไอ้ของพ่อพันธุ์มีคนเดียวมันบ่มีตัวเดียว
เดียว
ป้าโทษเราคือเมียหลายแท้
โอ้เมียหลายครับดีดี
ป้าเกิดมาเป็นพ่อแพะนี่สบายใจ โอ้มึงดูล่ะเพื่อนเพื่อน มึงดูล่ะพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ตัวเดียว พ่อพันธุ์ตัวเดียวแต่แม่พันธุ์ แม่พันธุ์เป็นสิบ นะคะ
แม่พันสามสิบสองตัว
แม่พันธุ์สามสิบสองพ่อพันธุ์ตัวเดียว โอ้ยผู้ชายเจ้าสู่เสด็จมาเกิดเป็นแพะเด้อมุเจ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้ชายเจ้าสู่นี่มาเกิดเป็นแพะเด้อค่ะพ่อพันธุ์หนึ่งตัว แม่พันธุ์สามสิบสองค่ะ มันดูล่ะ นะฮักบ่เพื่อนเพื่อน
นี่ห้อง
โอ้ยายพรกะ พาเพื่อนๆมาชมเนาะค่ะแพะน้องแพะนี่แพะไว้อยู่เนาะค่ะ ออกลูกที่ละตัวพันธุ์นี่ออกที่ละตัว กับมีออกสองตัวบ้างเนาะเดี๋ยวคนหนึ่งนี่กำลังนี่ตัวหนึ่งนี่กำลัง กำลังตั้งท้องเนาะยายจวนนี่เนาะ
เออ
ท้องใหญ่สมีสิประมาณจักตัวนี่ยายจวน
ทีเดียวละ
บ่ตัวเดียวแม่นบ่
ตัวสมบูรณ์บ่โตบ่สมบูรณ์
โอ้มันคือจอยแท้
นี่นี่แม่นี่ยังได้สองนี่ เพราะเป็นแม่เก่าแล้วก็แนวมันจงไว้จงไว้หมด
อืม เราเคยออกเท่านึงแล้วอุยตาหักเออนี่รูปร่างดีเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆเบิ่งค่ะ เนี่ยรูปร่างดีมากเลย เดี๋ยวไปต้นมาต้นมามันสิพากันหนี้ ต้นมากินเฟื่องก่อนจ้ะ หันไปเซฟไปน้ำกันลาบซาบได้เพื่อนๆขันย่ำขึ้นคอกกันย่างลื่นลื่นลื่นขึ้นคอกน้ำกันเนาะค่ะ
ครับของงานว่าแล้ว
เพื่อนๆน่ารักบ่ค่ะ กินฟางย่ำนี่กินฟางค่ะเพิ่นเฮ็ดหน้าแล้วเพิ่นก็เอาฟางเก็บฟางมา อาหารกับบ่อืดกินเพิ่นเลี้ยงในสวนยางเนาะค่ะเนี่ยเพื่อนๆยายพรที่เคยบอกให้เพื่อนๆฟังแต่สวนยายพรนี่สิปลูกไม้ป่าเนาะค่ะปลูกพะยุงย่างหน้าแต่เคียนทอง แต่สวนเพื่อนของยายพรนี่สิเอาสัตว์มาเลี้ยงเนาะค่ะ อันนี้ขึ้นเพิ่นเลี้ยง เลี้ยงแพะเนาะค่ะ เลี้ยงแพะเลี้ยงแพะนี่กะ เริ่มกินหญ้าเปลี่ยนเบิด <laughs>
แม่นวัดละ
เริ่มกินหญ้าเปลี่ยนเบิดคือกันค่ะพี่น้องสวนเพิ่นก็กว้างอยู่ค่ะ ขันย่ำนั่นต้อนขึ้นไปบ่ยายจวน ต้วนขึ้นไปกินหญ้าทั้งสวนทั้งเทิงบ่ อืมยามนั้นเพิ่นก็ต้วนขึ้นไปให้กินหญ้าทั้งเทิงเนาะค่ะเพิ่นก็สิกินหญ้าเปลี่ยนเบิดเนาะค่ะ บัดนี้มูลเพิ่นก็เป็นปุ๋ยใส่ในสวนยางได้อีกเนาะค่ะเพื่อนๆคันผู้ใดอยากลองวิธีนี้ก็อีกวิธีหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่ปลูกสวนป่าคือยายพรยายพรสิปลูกพะยูงยางนาตะเคียนทองแซมเนาะค่ะ แต่เพื่อนยายพรนี่สิเลี้ยงแพะค่ะ เพื่อนยายพรนี่สิเลี้ยงแพะอันนี้คือยายพรพามาเบิงเลี้ยงแพะในสวนยางพาราเนาะค่ะเพิ่นก็สิเฮ็ดตะข่ายอ้อมนั่นนี่นะคะ อันนี้คือตะข่ายเด้อเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่คือตะข่ายเพิ่นเฮ็ดตะข่ายอ้อมนะคะ บัดในสวนยางเฮาก็สิเป็นเนาะค่ะเพราะว่าน้องแพะเล่มกินเบิดค่ะนี่ <laughs> เล่มกินหญ้าแปลนเอิดเตินเนาะค่ะ นี่ก็คืออีกวิธีหนึ่งเนาะค่ะเพื่อนๆที่ผู้ใดสิเลี้ยง เลี้ยงสัตว์เสริมในป่ายางก็ได้เนาะค่ะ เลี้ยงผักเสริมในป่ายางก็ได้บัดนี้มูลของเพิ่นก็สิเป็นปุ๋ยใส่ในสวนยางใส่ในในหยังไปเนาะค่ะผสมผสานเฮาก็บ่เอาประโยชน์นาเดียวนะคะ ที่หลักๆเฮาก็ได้ผลประโยชน์จากการกรีดยางในน้ำยางน้ำต้นยางเนาะค่ะยางพารา ถึงแม้สิได้ราคาถูกแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเองนะคะ เฮ็ดเองในสวนเฮาในบ้านเฮาอาชีพในบ้านเฮาเนาะค่ะ เฮาก็คอยเฮ็ดไปอยู่ได้สบายเนาะค่ะ บัดนี้เฮาก็เอาแพะมาเลี้ยงเพิ่มเติมนำเฮาเฮ็ดนาเฮามีฟางเฮ็ดนาเฮาก็เอาฟางไว้เอาเฟืองนะคะบ้านนอกเฮาเอิ้นเฟืองนะคะ เอาเฟืองไว้ให้เป็นอาหารแพะมั่งนะคะกินเป็นตาฮักบ่เพื่อนๆค่ะ เฟืองไว้เป็นอาหารแพะนำค่ะเห็นบ่คะ น่ารักนะคะทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ พ่อพันธุ์หนึ่งตัว แม่พันธุ์สามสิบสองค่ะของนี่ฟาร์มคุณพี่ปุ๋ยค่ะ <laughs> ฟาร์มคุณพี่ปุ๋ยนะคะมันมีขอกสองขอกนะคะเพิ่นเตรียมสิขึ้นแล้วเอาก็สิขึ้นตะเว้นแท้มื้อนี้สิขึ้นนอนแล้วบ่ค่ะ เตรียมขึ้นนอนแล้วพี่น้องนะเบิ่งดูล่ะค่ะ ตาหักบ่เฮ้อว่าเฮ้อว่าย้ายมากวนกับบ่จัก อันยายจวนก็ขึ้นคอกไว้แถวเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นสิขึ้นไปนอนบ่หั่น
เออ
มึงดูล่ะเพื่อนๆขึ้นไปล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาอีก
บ่
อ่า มัดมือ
พาหมู่ขึ้น เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่แนวนี้บ่
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงมันสิแล้ว
อ๋อ เฮามีอาหารเสริมมีหยังให้กินนำบ่
หัวอาหารเด้
โอ้หัวอาหารนำแม่นบ่
หัวอาหารกับห้ำ
หัวอาหารกับห้ำเสริมนำ อืม
ครับ เที่ยงมันไม่ได้กินเนาะ
มันก็ตาฮักดีเด้ล่ะเนาะ โอ้มีเขาพร้อมเด้อเพื่อนๆแพะนี่สิมีเขานำอันขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นไปแล้ว มีเฮือนอยู่พุ่นเขาไปนอน นอนข้าวเดียวขึ้นจากลงมาก็ลงมาแม่นบ่
มองมันด้วยดีก็มองคนคน
อืม
มัก นิสัยชอบสะอาดแต่มักสกปรก
อืม <laughs> ฟังไงจวนว่านิสัยชอบสะอาด นิสัยชอบสะอาดแต่ชอบทำสกปรก เป็นเป็นเพื่อนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะค่ะแพะนี่นะคะ อืมเลี้ยงกันได้ผลดีอยู่ค่ะเพื่อนเพื่อน ค่ะ ลูกหน่อยกันหลายผล กินนมก็มีไปเบิ่งกินนมไปเบิ่งกินนม เพิ่นน่ะกินนมทื่นตุบๆอยู่เพื่อนเพื่อน มาเบิ่งน้องกินนม ไปอยู่ไกลน่ะแม่เพิ่นหนีละแม่เพิ่นอยากอายละ ถือนมตุบๆอยู่เพื่อนเพื่อน อันนี้ก็อีกอาชีพหนึ่งเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ เลี้ยงแพะในป่ายางนะคะ เลี้ยงแพะในสวนยางพาราค่ะ เลี้ยงแพะในสวนยางพารา เฮาเฮ็ดนาเฮากะ เอาเฟืองไว้เนาะค่ะเอาเฟืองไว้เฮากะมาอัดเป็นก้อนเก็บไว้ให้น้องแพะกิน แต่อีกวิธีหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเป็น อาชีพเสริมเนาะค่ะ อาชีพหลักกะ สวนยางอาชีพทำสวนยางพารา แล้วก็เอาน้องแพะมาเลี้ยงในสวนยางเนาะค่ะเดี๋ยวมันก็สิแพร่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะแพร่ไปเรื่อยๆก็สิเป็นฟาร์มใหญ่บัดนั้นยามนั้นก็กินหญ้าค่ะกินหญ้าเปลี่ยนเอิดเติดบางนู่นล่ะเพื่อนๆ <laughs> ยามนั้นก็กินหญ้าเปลี่ยนเอิดเติดบ่มีหญ้าจักเส้นเลย นี่ค่ะน้องแพะกินหญ้าแล้วก็กินเฟือง บัดนี้ บัดนี้มูลเพิ่นนี่ก็เป็นปุ๋ยใส่นาได้เนาะค่ะใส่นาข้าวใส่ในสวนยางนี่แหละค่ะอาศัยเกื้อกูลกันเนาะค่ะเนาะยายพรจะพาไปเบิ่งปุ๋ยนะคะ อันปุ๋ยแพะนี่ก็ขายบ่ยายจวน
ขาย
ขายสอบเท่าใดนี่
แต่ว่าบ่ทันได้ขายหรอกเพิ่นว่าสิใช้ง่ายอยู่
อ๋อเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเพิ่นได้ขายมันก็ได้หลายเด้อค่ะเพื่อนๆ เพิ่นก็สิไปใส่หน้าเจ้าของเป็นก้อนขอหล่อเขลนั่นนี่เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือ ขี้แพะเนาะค่ะ พุ่น พุ่นเพิ่นขึ้นไปอยู่บ้านเพิ่น ค่ะ น้องแพะเนาะค่ะเพื่อนๆยายพรอันนี้ยายพรนำเสนออีกอาชีพหนึ่งเนาะค่ะ เลี้ยงแพะในสวนยางพาราค่ะ ท่านเพื่อนๆผู้ใดอยาก เลียนแบบหรืออยากเอาไปทำเนาะค่ะ ก็ลองติดต่อสอบถามเบิ่งเนาะค่ะกรมปศุสัตว์ เพิ่นสิลงทุนให้ก่อนเนาะค่ะเป็นโครงการของรัฐบาลค่ะก็มีเพื่อนๆพี่ๆเพิ่นเอามาเฮ็ดเนาะค่ะนี่ เพิ่นก็ให้เนี่ยโรงเรือนนี่เพิ่นก็ให้ทุนมาคือกันค่ะมาร่วมกันกับราคาแพะเนี่ยค่ะ เพิ่นก็สองเพิ่นมีสองโรงเรือนเนาะค่ะ สองโรงเรือน ค่ะมาเลี้ยงปีเดียวกับแพะไว้อยู่ค่ะเพื่อนๆมาเลี้ยงปีเดียวกับแพะไว้อยู่ค่ะออกลูก สองตัวบ้างหนึ่งตัวบ้างค่ะแต่ถ้าพันธุ์นี่เพิ่นเพิ่นย่านมันบ่แข็งแรงมั้งเนาะถ้าออกหลายตัวนี่แม่นบ่ยายจวน ถ้าถ้าแบบว่าถ้าออกหลายตัวนี่มันสิบ่แข็งแรงแม่นบ่ มันนมบ่พอแม่นบ่ บ่ได้ยินค่ะผู้ตอบคำถามบ่ได้ยินกำลังแบกเฟื่อง <laughs> ขึ้น ขึ้นไว้ทั้งยุงทั้งช้างอยู่นะคะ เพื่อนๆเบิ่ง ค่ะน่ารักเป็นพ่อพันธุ์เพิ่นรูปหล่อเด้ค่ะเพื่อนๆ พ่อพันธุ์เพิ่น โอ้ตัวใหญ่ พ่อพันธุ์นี่ตัวใหญ่รูปร่างดีลักษณะดีเนาะค่ะเพิ่นกองฟางเพิ่นเนาะค่ะ กองฟางเพิ่นเอาไว้ให้น้องแพะ บ้านนี้เพิ่นเลี้ยงงัวนะคะเดี๋ยวมื้อหลังยายพรสิมาถ่ายงัวนำเนาะค่ะเพิ่นงัวเพิ่นอยู่ในคอก <laughs> งัวเพิ่นอยู่ในคอกก็มีนะคะ ปลูกยางพาราเลี้ยงแพะเลี้ยงงัว ค่ะ ทำนาพร้อมปลูกอ้อยนำนะคะเกษตรครบวงจรนะคะ ไปแล้วพ่อพันธุ์ค่ะน่ารักน่ารักค่ะ ตามตามติดพ่อพันธุ์ น่ารักวะค่ะเพื่อนๆ น้องๆกำลังกินฟาง เอาเนาะค่ะคลิปนี้ยายพรก็สิขอลาเนาะค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายพรไว้ในเด้อค่ะยายพรสิหา เรื่องดีๆสาระดีๆมาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเพราะเป็นแนวทางว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดดีตัดสินใจจั่งใดดีเนาะค่ะในชีวิตบ้านนาแบบเฮาๆเนาะค่ะชีวิตชาวสวนยางชีวิตชาวนาเฮาสิเฮ็ดอะอีหยังเสริมเนาะค่ะอยู่ตามบ้านตามเมืองเฮาแบบมีความสุขนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายพรชาแนลไว้ในเด้อค่ะคลิปนี้ขอลาละค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ภาพน่ารักน่ารักของน้องแพะจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาเยี่ยมชมฟาร์ม แพะของคุณยายปุ๋ยนะคะ อันนี้พ่อพันธุ์จ้าเพื่อนๆ
เนี่ยปุ๋ยว่าอยู่ไหมเนาะ
ตอนมาซอยเนี่ย